ສານກະຕ່າ ຫຼືວ່າສານຕະກ້າອີກແບບໜຶ່ງ. ເລີ່ມຕົ້ນເອົາຕອກມາວາງໄຂວ້ກັນແບບນີ້ ເສັ້ນທີ 1 ເສັ້ນທີ 2 ເສັ້ນທີ 3 ກໍເອົາມາຂັດແບບນີ້ ຂັດກັນໃສ່ແບບນີ້ ເສັ້ນທີ 4 ຂັດກັນແບບນີ້ ເສັ້ນທີ 5 ເສັ້ນທີ 5 ເສັ້ນທີ 6 ມາຂັດກັນແບບນີ້. ສານເຂົ້າໄປແບບນີ້ ລັກສະນະຄືເຮົາສານຕະແຫຼວ ສານແລ້ວກໍຂັດກັນໄວ້ແບບນີ້ ຂັດກັນໄວ້ແບບນີ້ ເປັນຮອບທີ 1 ຮອບທີ 1 ຫຼືວ່າລອບທີ 1 ຫົກເສັ້ນ ໃສ່ຕອກມາຫົກເສັ້ນໄດ້ປະມານນີ້. ຮອບທີ 2 ເຮົາກໍເອົາຕອກມາຫົກເສັ້ນຄືກັນ. ແຕ່ລະຮອບເຮົາກໍສານເທື່ອລະຫົກເສັ້ນ ສານເທື່ອລະເສັ້ນ ແຕ່ວ່າຫົກເສັ້ນຖືເປັນຮອບໜຶ່ງ. ນີ້ເຮົາກໍສານເຂົ້າໄປ ອັນນີ້ເປັນຮອບທີ 2 ຮອບທີ 2 ລອບທີ 2 ເສັ້ນທີ 1 ເສັ້ນທີ 2 ເຂົ້າໄປເສັ້ນທີ 3 ສານເຂົ້າໄປ. ສານແລ້ວກໍຂັດໄວ້. ເສັ້ນທີ 4 ສານເຂົ້າໄປ ສານແລ້ວກໍຂັດໄວ້ແບບນີ້. ເສັ້ນທີ 5 ສານເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍຂັດໄວ້. ເສັ້ນທີ 6 ສານເຂົ້າໄປແບບນີ້ ແລ້ວກໍຂັດໄວ້. ໄດ້ສອງຮອບ ຈະໄດ້ລັກສະນະແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ລັກສະນະອອກມາແບບນີ້. ເຮົາສານໄດ້ສອງຮອບຈະເປັນແບບນີ້. ແລ້ວຮອບທີ 3 ສານຕໍ່ໄປເນາະ ຮອບທີ 3 ຮອບທີ 4 ກໍເຮັດຄືກັນ ເຮັດຄືກັນກັບຮອບທີ່ຜ່ານມາ ສານແລ້ວກໍຂັດໄວ້ເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຮອບທີ 3 ຮອບທີ 4 ກໍຄືກັນ ຖ້າເຮົາເອົາໃຫຍ່ ເຮົາກໍສານສີ່ຮອບ ຫ້າຮອບ ຖ້າເຮົາເອົານ້ອຍ ເຮົາກໍສານໜ້ອຍຮອບ. ເຮົາສານເຂົ້າໄປແບບນີ້ ສານແລ້ວກໍຂັດໄວ້ ຂັດໄວ້ ຂັດໄວ້ໃນນີ້.
นี่รอบที่4เนาะ ไปในนี้ ถ้าเราจะเอาอีก5รอบเราก็สานไปอีก ถ้าว่าเราเอาซ้ำนี้แล้วก็เราก็เอาซ้ำนี้แล้วเราก็เอาไม้ขัดก้นมาใส่ ไม้ขัดก้นมาใส่3อันเนาะ เพราะว่าเป็นลักษณะหกเหลี่ยม เราจะใส่ไม้ขัดก้น3อัน หลังจากใส่แล้วเราก็กด แบบนี้เนาะกดตอกให้มันได้รูปทรงเพราะเรา จะสานขึ้นคุณก้นกระต่า เนาะก้นตะกร้าหรือว่าก้นกระต่านี้ เราต้องได้กดเอารูปทรงของมันเนาะ เมื่อเวลาเราสานมันจึงขึ้นง่าย เรากดแต่ละข้าง แต่ละข้างแต่ละด้าน อันนี้6ข้างแล้วเราก็เริ่มสานเลย เนาะ เอาตอกสานสานลงไป สานเข้าไปตามว่างของมัน แล้วก็คัดไว้ สานแล้วก็คัดไว้แบบนี้ คือกันกับเราสานตอนก่อก้นนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่นเราสานทางข้าง ก็เฮ็ดลักษณะคือกัน สานเข้าไปแล้วก็คัดไว้ สานเข้าไป จัดแปลงไปนำเนาะ เฮ็ดให้ตามัน ที่มันห่างเสมอกัน เฮ็ดให้ตามันออกมาเป็น หกเหลี่ยม ตาแต่ละตาน้อยๆเป็นหกเหลี่ยม เฮ็ดออกให้มันห่างกัน ห่างกันที่ห่างให้มันเสมอกัน สานไปแบบนี้นะ หมุนไปเรื่อยๆในเมื่อหอบจอดแล้ว เราก็เอามันกลายไปจาก3ว่างตานี่แล้วเราก็หักส่วนตอกนี้ออก หักออกเนาะ แล้วเราก็พื้นตัวเราสานหัน 2-3 ตานั่นพื้นออกแล้วเราสานเข้าว่างเก่ามัน สานเข้าว่างเก่าแล้วก็คัดใหม่ เนาะ สานเข้าแล้วก็คัดกันไว้แบบนี้เวลาอ้อมจอดเราเฮ็ดแบบนี้ คัดใหม่แบบนี้แล้วก็แล้วหอบที่1หอบที่2หอบที่3เราก็เฮ็ดคือกันพี่น้อง สานลักษณะแบบเดียวกัน หลังจากเราดัดแปลงแล้วเราก็เอามาสานหอบที่2อีก เราต้องการความสูงของกระต่าส่ำใดเราก็สานหลายหอบ หลายหอบหลายรอบ สานขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสานเข้าไปนำคัดเข้าไปนำ ในเมื่อเราเอาซ้ำนี้แล้วเราก็เริ่มต้นม้วนท้ายเราก็เอามาแบบนี้เนาะ เอาเส้นอยู่ทางในเส้นที่มัน เอียงมาข้างเบื้องขวานะ เราสิม้วนเอาเส้นใดก็ได้เนาะเราสิเอาเส้นทาง เอียงมาข้างเบื้องซ้ายก็ได้แต่นี่ค่อยเอาเส้นมันเอียงมาข้างเบื้องขวานี่ สิเริ่มจากตัวใดก็ได้ เอามากายไปอีกว่างหนึ่งแล้วเราก็หักออกแล้วก็เน็บเข้าไป บิดลงมาแบบนี้ มาแบบนี้แล้วหักออกแล้วก็เน็บเข้าไปแบบนี้เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดยาก ม้วนแบบนี้มันก็อยู่ตัวดีคือกัน ม้วนเน็บเข้าไปแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง จนสุด เส้นสุดท้ายก็ พับลงมาหักออกแล้วก็เน็บเข้าไป ให้แบบนี้ เฉพาะเบื้องนี้เราก็ตัดออกเราบ่ม้วนอีกก็ได้ เราม้วนเฉพาะเบื้องเดียวมันก็อยู่แล้ว นี่เราก็ตัดออก หลังจากนี้เราก็ เอาไม้หรือว่าเอาผ้าเนาะเอาสั้นผ้าก็ได้มาทุบๆนี่ ให้มันเจ็บเนาะ ตอนที่เราม้วนเราหักลงไปนั่น มันจะบ่เจ็บ มันยังเป็นสันอยู่เนาะเราต้องทับลงให้มันเจ็บ แล้วเราก็หาไม้มาเฮ็ดเป็นขอบ กงมันเฮ็ดเป็นขอบเป็นกงแบบนี้ สองขอบทางนอกทางใน ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่ไม้น้อยอีกอันนึงเนาะ มอบทางเทิงมัน เริ่มต้นเราก็ต้องเอาเชือก เอาตอกหรือว่าเอาเชือกมามัดไว้ซะก่อน ให้มันอยู่ตัว เวลาเราทักขอบจึงง่าย ต้องมัดแบบนี้ จัก 4-5 บ่อนเนาะพอมัดอ้อมหอบให้มันอยู่ ได้ประมาณนี้แล้ว เราก็เอาไม้มาครอบเลยไม้ ครอบนี้บ่แม่นเราทักครอบแบบครอบคล้องเนาะอันนี้ครอบแบบเวียนเนาะ แบบหมุนเวียนไป เราต้องเหลาไม้นี่ให้มันอ่อน แช่น้ำ ให้มันอ่อนแล้วจึงเอามาครอบ แบบลักษณะนี้แม่นครอบแบบหมุนเวียนไป เสียบส้นเข้าจุดใดจุดหนึ่งแล้วเราก็ เอาหมุนไปแบบนี้ ເຮົາຈະເຮັດສອງເທື່ອເນາະ ຮອບທີໜຶ່ງນີ້ ຮອບທີໜຶ່ງ ຫຼືວ່າເທື່ອທີໜຶ່ງນີ້ ເຮົາຈະໝູນຈາກເບື້ອງຊ້າຍໄປເບື້ອງຂວາເນາະ ວຽນໄປແນວນີ້ ວຽນອ້ອມໄປເລື້ອຍໆ ເຮົາຕ້ອງດຶງໃຫ້ມັນແໜ້ນ ດຶງໃຫ້ມັນແໜ້ນ ແລະວຽນອ້ອມໄປດຶງໃຫ້ມັນແໜ້ນ ຮອດບ່ອນຈອດບ່ອນສຸດທ້າຍ ເຮົາກໍແຍ່ສົ້ນມັນເຂົ້າຫວ່າງໃດຫວ່າງໜຶ່ງແบບນີ້ ແຍ່ເຂົ້າໃນບ່ອນຂອບຫວ່າງກາງຂອງຂອບນັ້ນ แย่ເຂົ້າແບບນີ້ແລ້ວເຮົາກໍດຶງ ດຶງໃຫ້ມັນແຈບ ແລ້ວເຮົາກໍຕັດອອກ ນີ້ໄດ້ແລ້ວຮອບທີໜຶ່ງ ສ່ຳນີ້ກໍຢູ່ຕົວແໜ້ນ ແລ້ວເຮົາຍັງເຮັດຮອບທີສອງອີກ ແຕ່ວ່າເຮົາແກ້ເຊືອກມັດນີ້ອອກກ່ອນ ແກ້ເຊືອກມັດນີ້ອອກໃຫ້ໝົດ ເພາະວ່າມັນຢູ່ຕົວແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາເລີ່ມເຮັດຮອບທີສອງ ເຮົາກໍສຽບລົງຫວ່າງໃດຫວ່າງໜຶ່ງ ເລືອກເອົາເນາະ ລັກສະນະນີ້ ເຮົາສຽບລົງຫວ່າງໃດຫວ່າງໜຶ່ງ ແບບນີ້ແລ້ວເຮົາກໍໝູນໄປ ມ້ວນ ມ້ວນໄປ ເຮົາຕ້ອງບີບໃຫ້ມັນແໜ້ນ ມ້ວນແບບນີ້ແມ່ນມ້ວນຈາກຂວາມາຊ້າຍ ຈາກເບື້ອງຂວາມາເບື້ອງຊ້າຍ ກໍເຮັດລັກສະນະຄືກັນ ການສອດນີ້ເຮົາຕ້ອງສອດລຽນຄູ່ຕາມັນຈຶ່ງແໜ້ນ ຫຼືວ່າເຮົາຢາກສອດບາຕາກໍໄດ້ເດີ້ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ແໜ້ນດີປານໃດ ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດບາຕາໄປ ອັນນີ້ຂ້ອຍເຮັດລຽນຄູ່ຕາເລີຍ ສະເພາະຕາມົນໆ ເປັນຮູບຫົກຫຼ່ຽມນັ້ນ ແຕ່ລະຕານັ້ນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ສອດຜ່ານ ເຮັດແບບນີ້ຈະໄດ້ຄວາມແໜ້ນໜາ ເຮັດແບບນີ້ໄປເລື້ອຍໆ ພະຍາຍາມບີບກົດລົງບີບລົງໃຫ້ມັນແໜ້ນ ດຶງໃຫ້ມັນແໜ້ນ ຖັກຂອບແບບນີ້ກໍງ່າຍ ອັນນີ້ມັນສຸດທ້າຍແລ້ວ ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍແຍ່ເຂົ້າໃນຫວ່າງກາງຂອງຂອບນັ້ນ ດຶງລົງແລ້ວກໍຕັດ ອັນນີ້ຖືວ່າເຮົາຂອບສຳເລັດ ຕໍ່ໄປນີ້ເຮົາກໍຫາງວງມັນມາໃສ່ ຫູຫິ້ວຫຼືວ່າງວງຈັບ ເລີ່ມຕົ້ນໃສ່ງວງຈັບ ໃສ່ຫູຫິ້ວ ໄມ້ທີ່ເຮົາຈະເອົາມາໃສ່ນີ້ ເຮົາຕ້ອງເຫຼົາໃຫ້ມັນຄັກແນ່ ສະເພາະບ່ອນທີ່ເຮົາຈະພັບນີ້ ເຮົາຕ້ອງຜ່າໃຫ້ມັນເປັນລັກສະນະສອງເສັ້ນສາມເສັ້ນພຸ້ນລະ ເພື່ອວ່າມັນອ່ອນ. ຖ້າເຮົາບໍ່ຜ່າອັນນີ້ມັນບໍ່ອ່ອນເນາະ ຜ່າໃຫ້ມັນອ່ອນ ລັກສະນະສອງສາມເສັ້ນ. ເຮົາເອົາກ່ຽວມາແບບນີ້ແລ້ວເຮົາກໍສອດຄືນ ກ່ຽວມາແບບນີ້ແລ້ວເຮົາກໍສອດກັບຄືນ ສອດກັບຄືນແບບນີ້ແລ້ວກໍດຶງ ຈັດລົງເນາະ ເອົາມືເຮົາຈັດແປງຄັກແນ່ ດຶງ ດຶງໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ ມັນແໜ້ນໜາດີ. ສ່ວນທີ່ມັນເປັນກົງເນາະ ສ່ວນທີ່ມັນເປັນກົງທາງເທິງ ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ຜ່າ ເຮົາຈະຈົ່ງໄວ້ເພື່ອໃຫ້ມັນແຂງຕົວເນາະ. ເຮົາຈະຜ່າແຕ່ບ່ອນທີ່ເຮົາຈະມ້ວນນີ້ ເຮົາມ້ວນອ້ອມວຽນມາແບບນີ້ເນາະ ສອດເຂົ້າແລ້ວກໍອ້ອມວຽນແບບນີ້ ມ້ວນວຽນແບບນີ້ແລ້ວກໍສອດອອກມານອກ ສອດອອກມານອກແລ້ວກໍສອດລອງຂຶ້ນໄປຕາມເສັ້ນເກົ່າມານີ້ເນາະ ຕາມກົງເກົ່າມານີ້ ສອດເໜັບເຂົ້າແບບນີ້ເນາະ. ເຮົາຢາກວຽນອ້ອມຫຼາຍຮອບກໍໄດ້ເດີ ແຕ່ວ່າມັນສອດຍາກ. ອັນນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ອ້ອມຫຼາຍຮອບເນາະ ເພື່ອວ່າເຮົາສອດນີ້ມັນງ່າຍ. ສ່ຳນີ້ກໍຢູ່ຕົວດີຄືກັນ. ເຮົາກໍດຶງຈັດແປງຄັກແນ່ ດຶງຕອກໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ ໃຫ້ມັນແໜ້ນ. ເສັ້ນນີ້ກໍເຮັດຄືກັນ. ເຮົາໃສ່ສອງເສັ້ນໄຂວ້ກັນ. ເຮົາຈັດແປງ ເຮົາດຶງໃຫ້ມັນແໜ້ນ ເຮົາໄຂວ້ກັນມາແບບນີ້ ແລ້ວກໍມາສອດມານີ້ ແລ້ວກໍກ່ຽວ ເອົາກ່ຽວບາດໜຶ່ງ ເອົາເຂົ້າໃນ ແລ້ວກໍສອດອອກມານອກ. ອັນນີ້ເວລາເຮົາສອດມັນຍາກໆເນາະ ເຮົາເອົາໄຂຄວງນ້ອຍມານຳທາງກ່ອນກໍໄດ້ ແລ້ວເຮົາກໍສອດເຂົ້ານີ້ ມັນກໍຈະສອດງ່າຍ.
ຈາກນີ້ເຮົາກໍດຶງ ຈັບໃຫ້ມັນແໜ້ນ ດຶງໃຫ້ມັນແໜ້ນ. ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຕັດສົ້ນຕອກທີ່ເຫຼືອນັ້ນອອກ. ໃສ່ຫູກະຕ່າ ຫຼືວ່າໃສ່ງວງກະຕ່າແບບນີ້ແມ່ນເຮັດງ່າຍ ກໍໄດ້ຄວາມແໜ້ນໜາຄືກັນ. ມັນຈະບໍ່ຫຼຸດງ່າຍໆ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ກ່ຽວ ໄດ້ຖັກ ໄດ້ກ່ຽວມັນຄັກແນ່ແບບນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ສຳເລັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກະຕ່ານີ້ ຫຼືວ່າຕະກ້າເນາະ ໃສ່ວັດຖຸສິ່ງຂອງໄດ້ຕາມຕ້ອງການ. ຢ່າລືມຫັດສານ ຝຶກສານ ບໍ່ຍາກປານໃດພີ່ນ້ອງ ມືໃໝ່ກໍລອງເຮັດໄດ້.